ตกอยู่ในวงล้อมเนี่ยสามสี่วันไปกระดิกไปทางไหนก็ได้เจอทางไหนก็มีแต่พวกมันหาที่ออกไม่ได้ ก็พอดี มาเจอกองกำลังขนฝิ่นอีก
มันยิงเราเลย
มันยิงเราเลย
ก็คือมันเป็นยังไงพี่อาการเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อาการ อาการมันเป็นจุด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 เลือดไหลน้ำเหลืองไหล
หนังมันลอกเหรอ น้ำเหลืองไหล
เออทางโน้นก็มีเหว
ครับ
เวียนหน้าผา
ครับ
ทางนี้มันก็ดักไว้ทำยังไงได้พวกผมก็ ยกมือขึ้นพอดีเขาวิ่งมาแต่ผมตีฝ่าวงล้อ
เขาให้กินอะไรพี่หมู่บ้านชาวอีก้อ
ตัดอยู่กล้วยมาก็กินประทังชีวิตไปก่อนหมู่บ้านประมาณนั้นไม่ถึงยี่สิบก็ประมาณสักสิบกว่าหลังเลยแหละ
ครับ
โดนพวกของผมเผากันเรียบเลย
เป็นหน่วยพี่ไหมที่ขึ้นไปถล่มอ่ะยิงเมียขุนสาตายอะไรอะไรอ่ะ
แขนมากๆเลยพูดอะไรไม่ออกอ่ะ